สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมนะครับเหมือนเก่าครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับนี่ก็มี ตามสั่งนะครับผมอ่ารีวิวนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้าหยดน้ำปลายแหลมนะครับตัวนี้จะเป็นสองคอนแทคนะครับ อ่าลงสีดำนะครับสวยมาก นะครับ นี่หัวพญานาคนะครับ นี่ นะครับผมสีดำ หยดน้ำปลายแหลมโป่งไฟฟ้าสองคอนแทคนะครับเสร็จใหม่ๆนะครับ หยดน้ำปลายแหลม นะครับ นี่นะครับ โป่งไฟฟ้าสองคอนแทค พญานาคถอนหัวได้นะครับ ครับผมมีตัวอีกตัวหนึ่งครับผมก็เป็นโป่งไฟฟ้าอ่าสองคอนแทคเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหยดน้ำกลมนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็มีลูกบิดโชว์นะครับนี่ นะครับลูกบิดโชว์ นะครับหัวพญานาคเหมือนกันนะครับลูกบิดโชว์ เป็นหยดน้ำกลม นะครับ ครับโป่งไฟฟ้าสองแท็กนะครับผม นี่นะครับ สีดำสวยๆนะครับ โป่งไฟฟ้าสองคอนแทค นะครับ ครับผมก็ไม่ได้ตัวหนึ่งครับผมอ่าก็เตรียมจะส่งลูกค้านะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบสามคอนแทคนะครับ นี่โป่งไฟฟ้า สามคอนแทคนะครับผมพญานาคนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกีตาร์แหลมนะครับ นี่ นะครับสวยๆ นี่ครับ ครับผมอีกตัวหนึ่งครับผมสำหรับใครที่ชอบอ่าสีไม้นะครับไม้ประดู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับสีไม้ประดู่ นะครับโป่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับทรงยอดฮิตทรงกีตาร์แหลมนะครับหัวพญานาค นะครับ นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับพินเซตใหม่นะครับสองคอนแทคแล้วก็ อ่าสามคอนแทคนะครับ พิณบ้านท่าเรือสนใจก็สอบถามมานะครับขอบคุณครับ